The Dew Story. Lao Pai Rue.
สวัสดีครับ ผมดิวเอชอาร์ข้างบ้าน และตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ The Dew Story เล่าไปเรื่อยฮะ สวัสดีครับ อี พี นี้นะอ่ะ หลังจากห่างหายไปนานนะฮะ ก็ อี พี นี้จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วกันนะ ก็ ตั้งชื่อเรื่องนะฮะว่าวิธีการจัดการคนพูดมากในที่ประชุม ดูรุนแรงจังเลยเนาะ เอางี้ คือโดยปกติโดยส่วนใหญ่เนาะ เวลาที่เรามีการประชุมกันในที่ทำงานนะครับ หรือว่ามีการพูดคุยกันเนี่ยแหละ มันก็จะมีกลุ่มคนที่เราพอจะเห็นได้บ้าง คือกลุ่มคนนึงก็คือไม่พูดอะไรเลย กับอีกคนนึงก็พูดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย ไม่ยอมให้คนอื่นพูด เวลาที่ห้องมีบรรยากาศอะไรเงียบๆปุ๊บ คนกลุ่มที่ชอบพูดก็จะพูดขึ้นมาอยู่นั่นแหละ พยายามที่จะ นำเสนอไอเดียของตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับนะ ผมมีเทคนิคง่ายๆนะ มาให้กันสักสองเทคนิคนะฮะนะ คือเทคนิคนี้ได้มาจากไหน ได้มาจากการที่บางครั้งบางทีเนี่ย เวลาที่ผมไปอบรมเนี่ยนะ ผมก็จะสมัยเนี้ย ตอนเนี้ยปัจจุบันเนี้ย ถ้าไปอบรมที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ คำถามแรกที่ผมจะถามผู้เข้ารับการฝึกอบรมก็คือ คาดหวังอะไรจากการอบรมในครั้งนี้บ้าง ซึ่งถ้าโดยส่วนใหญ่นะ ถ้าผมถามแล้วแบบแนะนำตัวหน่อยแล้วบอกว่าคาดหวังอะไรจากการฝึกอบรมนี้บ้างเนี่ย เราก็จะได้คำตอบแบบสวยหรูดูดี เพราะว่า ด้วยวัฒนธรรมไทย นะครับ ด้วยสังคมแบบไทยๆเนี่ย เรามักจะ ไม่อยากทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน นะครับ เราก็มักจะแนะนำตัวแล้วก็พร้อมจะบอกว่าอยากได้ความรู้เพื่อนำไปพัฒนาในงานทั้งๆที่ในใจอาจจะคิดว่าจริงๆไม่ได้อยากมาอบรมหรอกโดนบังคับมานะ ผมก็เลยใช้วิธีการว่า นะครับ ให้แต่ละคนเนี่ย เขียน ลงในโพสต์อิท นะว่าคาดหวังอะไรจากการฝึกอบรมครั้งนี้บ้าง เขียนไว้ก่อนยังไม่ต้องทำอะไร ผมไม่เฉลยด้วยนะ แต่ตอนนี้ถ้าผมมาเฉลยแล้วถ้าผมไปอบรมที่อื่นพวกคุณก็รู้กันแล้วล่ะนะ ก็คือ พอเขียนเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะให้เขาไปแปะไว้บนไวท์บอร์ดหรือไว้บนฝาผนังหรืออะไรเงี้ย ไว้ร่วมกันไว้สักที่ที่หนึ่งแหละนะ แล้วก็จะบอกว่า ในลำดับถัดไปนี้นะ ให้ทุกคน กลับไปหยิบโพสต์อิท มาคนละหนึ่งใบ โดยที่ห้ามหยิบของตัวเอง นะครับ และหลังจากนั้นผมก็จะให้แต่ละคนเนี่ยแนะนำตัว พร้อมกับอ่านโพสต์อิทที่เขาได้หยิบมาซึ่งมันไม่ใช่ของเขา นะ ถ้าจะให้สนุกขึ้นก็ทุกคนที่อ่านโพสต์อิทตรงนั้นอ่านข้อความคำความคาดหวังที่เพื่อนเขียนมาเนี่ยสามารถใส่อารมณ์ได้ด้วย ลองเป็นแบบอารมณ์เดียวกับตอนที่เพื่อนคุณเขียนอะไรประมาณนี้นะมันก็จะสนุกไปอีกแบบนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถามว่าแล้วมันช่วยอะไรผมเชื่อว่ามันช่วยให้ผมได้รับข้อมูลที่เป็นจริง นะครับแล้วก็ช่วยให้ ไม่มีคนพูดมาก เพราะแต่ละคน มีเท่ากัน คือมีโพสต์อิทหนึ่งใบเท่าๆกัน อยู่ที่ว่าใครจะเขียนมากเขียนน้อยนะครับแต่โดยปกติแล้วเนี่ยคนก็จะเขียนไม่ค่อยมากเท่าไหร่หรอกนะ ก็อาจจะสักแบบ สองสาม ประโยคอะไรประมาณนี้นะนะ ก็ก็จะช่วยกำจัดนะครับช่วยกำจัดคนที่แบบชอบพูดพูดแล้วหาทางลงไม่เจอนะหาทางขึ้นได้แต่หาทางลงไม่เจอหรือประเภทที่แบบว่าพูดแล้วชอบพูดไปเรื่อยยกตัวอย่างเช่นผมเนี่ยนะพูดไปเรื่อยเนี่ยนะก็ ก็จะช่วยแก้ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอตอนที่เราอ่านของเพื่อนเนี่ย เราแค่ใส่อารมณ์แต่เราไม่ต้องแต่งเติมเพราะการแต่งเติมเนี่ยนะ ผมเคยมีประสบการณ์นะคืออย่างนี้ สำหรับคนไทยเราอาจจะไม่คิดมากนะครับแต่พอไปเจอคนต่างชาติที่เขาคิดเนี่ยลำบากเหมือนกันนะเราคนไทยเนี่ยอารมณ์สนุกสนานมันมีเยอะเพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีเนี่ยเรามีกิจกรรมแบบประมาณว่าให้จับคู่แล้วเล่าเรื่องให้ให้ตัวเองให้เพื่อนเล่าเรื่องตัวเองให้เพื่อนฟังอะไรประมาณนี้นะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยอ้าว พอเล่าเรื่องตัวเองให้เพื่อนฟังจบแล้วทุกคู่ทำเสร็จหมดแล้วเนี่ยต่อไปนี้เราจะให้เพื่อนของคุณมาแนะนำตัวคุณให้เพื่อนๆในวงรู้จัก ปรากฏว่าคนไทยเนี่ย ชอบไง แต่งเติมอ่ะเราดูละครเยอะนะเพราะว่าเรามีละครหลังข่าวละครกลางวันละครกลางคืนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะแล้วเพราะนั้นเราก็จะชอบแต่งเติมอยู่เรื่อยๆ พอไปแต่งเติมเรื่องของคนอื่น ที่คุณไม่ได้ยิน ที่เขาไม่ได้เล่าให้คุณฟังแต่คุณไปใส่ไข่อะนะ ปรากฏว่าคนต่างชาติคนนั้นเขาโกรธนะเพราะเขาถือว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่เรื่องของฉัน นี่ฉันไม่ได้พูดเรื่องนี้ออกไป และเรื่องที่คุณกำลังพูดเนี่ย มันทำให้ฉันรู้สึกอับอาย อันนี้ต้องระวังอันนี้ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคแรกเนี่ยผมเล่าไปเรื่อยแล้วผมก็จะกลับมาแล้วนะเทคนิคแรกที่ผมแนะนำก็คือว่า ถ้าเวลามีประชุมแล้วต้องการกำจัดคนที่ พูดน้อยกำจัดด้วยนะพูดพวกไม่พูดอะไรเลยเอออหอหมกอย่างเดียวก็ต้องถูกกำจัดเช่นเดียวกัน แล้วก็พูดมากเกินเหตุนะครับก็ใช้วิธีให้เขาเขียน แล้วก็ให้คนอื่นมาอ่าน นะเราก็จะได้เหตุผลเราก็จะได้ข้อความจากทุกๆคนใน ความเป็นจริงผมเคยเจอที่ผมกล้าบอกว่าในความเป็นจริงคืออะไรเวลาที่ผมไปอบรมแล้วผมใช้วิธีการเนี่ยผมเคยเจอว่าคนที่เขียนเนี่ยเขียนมาบอกไม่คาดหวังอะไรเลย นะผมถามว่าคาดหวังอะไรจากการอบรมครั้งนี้ไม่คาดหวังอะไรเลย อีกคนนึงเขียนมาถูกบังคับมา ก็เลยไม่คาดหวังอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะทำให้เราได้ข้อมูลที่เป็นจริง มันจะทำข้อมูล มันจะทำให้เราได้ข้อมูลที่เป็นจริงนะ อันนี้เทคนิคที่หนึ่ง นะครับ เทคนิคที่สอง อันนี้ผมก็ชอบนะ เทคนิคที่สองเนี่ย เทคนิคที่สองขอตั้งชื่อว่า เอาเทคนิคแรกเนี่ยตั้งชื่อให้เป็นแบบ post it จบ <laughs> post it แล้วจบเลยนะ เออ post it อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวคิดออกแล้วมาบอกใหม่แล้วกันนะครับ เทคนิคที่สองเนี่ยตั้งชื่อว่า I statement เทคนิคนี้ผมชอบ เทคนิคนี้ผมชอบ คือโดยปกติเนี่ยเวลาที่เราจะระดมสมองหรือเวลาที่เราจะประชุมเนี่ยฮะ แล้วเวลาที่เราบอกว่าอ้าวทุกคนพูดนำเสนอไอเดีย เราก็มักจะเรียกว่ามีความคิดแบบเหมารวมนะครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า generalization นะ คือเรามักจะบอกว่า อ่า เนี่ย ตอนนั้นได้ยินคนนั้นเขาบอกมาแบบนี้ เฮ้ย คนส่วนใหญ่เขาชอบแบบนี้ นะ หรือบางทีแบบพูดอะไรก็ไม่รู้อ้างอิงจากไหนมาก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยนะ แต่ว่าคำว่า I statement ในที่นี้เนี่ย เขาให้พูดจากตัวของตัวเราเอง จากตัวเราเองเนี่ยแหละนะ อย่างเช่น เวลาผมจะบอกว่า เออเนี่ย ขนมวันนี้มันอร่อย ขนมที่ได้กินวันนี้มันอร่อยมากเลย เชื่อว่าทุกคนจะชอบ ไอ้คำว่าเชื่อว่าทุกคนจะชอบเนี่ย ไม่ถูกแล้ว ไม่ใช่ ไม่ใช่หลักการของ I statement ผมก็จะต้องบอกว่า ขนมวันนี้ อร่อยมาก ผมชอบมาก คนอื่นผมไม่รู้ นะครับ คนอื่นผมไม่รู้ ถามว่าไอ้เทคนิคแบบนี้มันจะไปช่วย อันนี้อาจจะไม่ได้ช่วยเรื่องของคนพูดน้อยนะ เพราะคนพูดน้อยก็จะไม่พูดอยู่ดีนะครับ แต่คนพูดมากเนี่ยจะช่วยได้ตรงที่ว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดอ่ะ เขาพูดด้วยเรื่องของเขาไหม เขาพูดว่าเป็นความคิดของเขาไหม เขาพูดว่าเป็นความรู้สึกของเขาไหม หรือว่าเขาพยายามเล่าเรื่องเล่านิทาน เอาข้อมูลชักแม่น้ำทั้งห้ามาเล่าให้ฟัง ซึ่งคนที่เป็นประธานในการประชุม หรือคนที่เป็น facilitator นะครับ หรือคนที่เป็น lead ในการประชุมเนี่ย สามารถที่จะเขาเรียกว่า cutting นะ ตัด ตัดจังหวะนะ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับเนี่ยนะ ตัดจังหวะได้เลยว่า เฮ้ย คุณกำลังพูดเรื่องของคุณไหม หรือคุณกำลังพูดเรื่องคนอื่น ถ้าคุณกำลังพูดเรื่องของคนอื่น เราไม่เอา เราขอให้คุณพูดเรื่องของคุณ เราขอให้คุณใช้คำให้ใช้ I statement คือพูดเลย คุณรู้สึกยังไงคุณก็พูด คุณคิดยังไงคุณก็พูด คุณไม่ต้องดึงคนอื่นมา เพราะมันไม่เกี่ยวกับคนอื่น เพราะคนอื่นอาจจะไม่ได้คิดเหมือนคุณก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราจะให้โอกาสคนอื่นๆพูดเช่นเดียวกัน นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยส่วนใหญ่เท่าที่ผมเจอเนี่ย คนที่พูดมากๆ และใช้วิธีการแบบเหมารวม หรือใช้วิธีการแบบชักแม่น้ำทั้งห้า แล้วบอกว่าคนนั้นคนนู้นคนนี้เป็นอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ยนะ ทุกคนชอบเหมือนกันนะ ถ้าจะแอบบอกก็แบบว่า พี่น้องประเทศไทยเลือกแบบนี้นะ พี่น้องทั้งประเทศเลือกแบบนี้มันทั้งประเทศเราไม่เคยโดนถามมาก่อนเลยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าความคิดแบบเหมารวมนะครับก็บอกไปเลยว่าผมเลือกแบบนี้นะ ทีนี้มันก็จะช่วยได้ฮะเพราะว่าพอต้องพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยพอต้องพูดจากตัวเองแล้วเนี่ยคนพูดมากเท่าที่ผมสังเกตนะจะพูดน้อยลง เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วคนที่พูดมากเนี่ยไม่ได้พูดเรื่องตัวเองพูดเรื่องคนอื่นนะครับเราก็จะฝึกนิสัยตรงนี้กันใหม่ได้นะ อันที่สามเทคนิคสุดท้ายเทคนิคสุดท้ายเนี่ยใช้วิธีนี้ฮะ เขาเรียกว่า จะเรียกว่าอะไรดี เรียกว่าคือไม่มีชื่อเรียกนะใช้วิธีชี้เอา พอคนนี้นำเสนอไอเดียแล้วนะสมมุติอันนี้เราเราจะเรากำจัดคนพูดมากแล้วนะเราได้แต่เนื้อเนื้อแล้วนะแต่เรากำลังบอกว่าเราอยากจะให้ทุกคนมีส่วนร่วม พอคนนึงพูดเสร็จปุ๊บให้เขาเลือกเลยว่าเขาอยากได้ยินคนไหนต่อ พออีกคนพูดเสร็จปุ๊บไอ้ที่เลือกเลยว่าอยากจะได้ยินคนไหนต่อนะครับเลือกจนครบอ่ะ ครบทุกคนนะนะคุณก็จะได้ได้ยินไอเดียของทุกคน และไอการชี้แบบนี้นะบางทีเนี่ยมันไม่ทันตั้งตัว และมนุษย์เนี่ยพอไม่ทันตั้งตัวโดยส่วนใหญ่เนี่ยเอาความจริงมาพูดทั้งนั้นแหละ นะครับเพราะว่าคิด คำสวยหรูไม่ทันคิดคำแบบว่าคิดประโยคที่มันแบบบิดเบือนไม่ทัน ก็จะปุ๊บปุ๊บพูดความจริงออกมานะครับลองเอาไปใช้กันดูแต่ผมตั้งชื่อไว้ว่านะวิธีการกำจัดคนพูดมากในที่ประชุมผมเชื่อว่า ทั้งสามเทคนิคเนี่ยช่วยได้เออแถมให้อีกอันหนึ่งแถมให้อีกอันหนึ่งนะครับแต่อันเนี้ยมันอาจจะเป็นฝรั่งนิดนึงนะก็คือเวลาที่นำเสนอไอเดียหรือเวลาที่ระดมสมองเนี่ยบางทีก็บอกว่า ขอแค่หนึ่งคำหรือประโยคเดียวพอ นะคือคือภาษาอังกฤษเนี่ยมันสามารถทำได้เพราะว่าหนึ่งคำก็มีความหมายที่กว้างไกลพอสมควร และประโยคก็จะเป็นประโยคแบบสั้นๆอยู่แล้วภาษาไทยเนี่ยมันมีการขยายความนะครับคุณก็อาจจะไปใช้ได้แหละเอาเอาแค่หนึ่งคำ นะหรือแค่ประโยคสั้นๆสัก สองสาม ประโยคพอละ จะได้พูดทุกคนแล้วสามารถควบคุมเวลาได้ด้วยนะครับไม่งั้นปล่อย ไหลไปเรื่อยก็ยาวไปเรื่อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะ ฝากเอาไว้นะครับ อี พี นี้เรื่องของ กำจัดคนพูดมากในที่ประชุมหรือไม่ก็เรื่องของเทคนิคในการระดมสมองลองมาไปพิจารณากันดูนะฮะถ้าใช้ได้ไม่ได้ยังไงก็แนะนำกันได้นะ บอกมาที่เพจก็ได้นะครับนะ inbox มาก็ได้นะผมจะได้รู้ว่าเอ้ยไปใช้แล้วมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะ โอเคสวัสดีครับสำหรับ อี พี นี้ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับผม เพราะว่าคุณคือคนสำคัญผมเลยอยากเอามันมาเล่าให้ฟัง The Dew Story เล่าไปเรื่อยสวัสดีครับ